สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราทุกคนนะครับโชคดีมากๆ วันนี้นะครับโอป้าได้หนังสือเสกชีวิตได้ดั่งคิดของพี่เจ้าหญิงมาฝากกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวโอป้าจะรีวิวเป็นข้อๆให้ ให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังและนำไปใช้กันนะครับ พี่เจ้าหญิงเนี่ยก็เป็นคนที่ติดตามช่อง Motivation Podcast อยู่ อันดับแรกเลยนะครับ ขอบคุณพี่เจ้าหญิงก่อนที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้กับพวกเราทุกคน รวมถึงโอป้าด้วยนะครับ ข้อหนึ่งเราจะต้องปรับอารมณ์ของตัวเองก่อน เพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาได้ดี ในสภาวะอารมณ์ที่ไม่สงบ ไม่นิ่ง เครียดและมีปัญหาครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะฝึกคิดฝั่งตรงกันข้ามกับปัญหาก็ได้ และฝึกมองเรื่องเล็กน้อยในชีวิตให้มีความสุขให้ได้ สดชื่นแจ่มใส อารมณ์ที่ดีนะครับ จะนำพาซึ่งสิ่งที่มันดีๆเข้ามาในชีวิตครับ คุณอาจจะเรียกมันว่ากฎแรงดึงดูดก็ได้ เพราะว่าพี่เจ้าหญิงเนี่ยเขาสนใจกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลครับ รวมไปถึงด้านจิตวิทยาด้วย ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคน อันดับแรกครับง่ายสุดคือ ฝึกมีความสุขกับเรื่องที่เรียบง่าย และแน่นอนว่าอารมณ์ดีย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ ข้อสอง เราทุกคนมีสิทธิ์โดยชอบธรรมโดยกำเนิดครับ ที่จะมีความสุข ความร่ำรวย ความรักที่ดี สุขภาพที่ดี เพียงแต่เราเนี่ยต่อต้านมันด้วยคำว่า ฉันไม่เชื่อ ฉันสงสัย หรือว่าหวาดกลัว เราทุกคนเนี่ยมีแรงดึงดูดก็คือความคิด ความคิดของเราเนี่ยมันทรงพลังมากเลยครับ มันออกไปดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราคิด เพราะฉะนั้นคุณคิดหนึ่งคุณก็ดึงดูดหนึ่ง คุณคิดอะไรก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา อย่ามัวแต่นั่งสงสัยว่าสิ่งที่คุณอยากได้ ต้องการมี ต้องการเป็นจะได้รับหรือเปล่า เพราะว่าการไม่เชื่อนี่แหละครับ เป็นการที่คุณปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังเข้ามาในชีวิต ข้อสาม มันมีอยู่สี่คำอันตรายครับ ที่เพิ่มการต่อต้านทางด้านจิตวิญญาณเวลาที่คุณต้องการอะไรก็ตาม ข้อหนึ่ง ความสำเร็จของฉันเนี่ยมันจะมายังไง เวลาคุณมีเป้าหมายแล้วมีคำถามนี้หรือเปล่าครับ คุณจะไม่สามารถมองเห็นทางเลยถ้าคุณบอกว่ามันจะมายังไง หน้าที่ของคุณคือเชื่อก็พอครับ อนุญาตก็พอ และยอมรับให้มันเกิดขึ้น เพียงพอแล้วครับ และข้อสองครับ มันจะมาเมื่อไหร่กัน ไอ้เงินที่ฉันอยากได้ ความรักดีๆที่ฉันอยากได้ เมื่อไหร่กันเนี่ย ข้อสาม มันจะมาจากที่ไหนกัน จงเลิกถามคำถามนี้ครับ แล้วมันจะมาเอง หน้าที่ของเราคือรู้สึกต้องการสิ่งนั้นจริงๆ ข้อสี่ครับ แล้วใครเนี่ยจะมาช่วยฉันกันแน่ อย่ามัวสงสัยครับว่าจักรวาลจะส่งสถานการณ์หรือว่าใครมาช่วยคุณ ไม่ต้องค้นหาครับ หน้าที่คุณคืออย่างที่บอกอนุญาต วางใจและปล่อยให้มันเกิดขึ้นครับ ข้อสี่ ฝึกจินตนาการทุกวัน เสพความรู้สึกได้รับแล้ว มีแล้ว เป็นแล้วนะครับ อารมณ์ความรู้สึกนี่แหละครับ ที่ทำให้เราอนุญาตให้ตัวเอง สามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราต้องการได้ ข้อ ห้า จงรู้ชัดว่าคุณต้องการอะไร ความชัดเจนเนี่ยเป็นเสมือนกับพลังอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าเมื่อคุณมีความชัดเจน คุณจะสามารถโฟกัสที่เป้าหมายที่คุณต้องการ ไม่ใช่ไปโฟกัสสิ่งที่คุณไม่ต้องการครับ และเมื่อคุณมีความชัดเจน คุณจะมีแรงต้านภายในตัวเองน้อยลงครับ รวมถึงกลับไปโฟกัสกระบวนการที่คุณต้องคิด ต้องพูดและทำจริงๆ อย่าไปมัวสนใจเรื่องที่คุณเนี่ยควบคุมไม่ได้ จงสนใจเรื่องที่คุณควบคุมได้เท่านั้นพอครับ ข้อ หก วิธีการที่คุณจะเสกชีวิตให้ได้เร็วที่สุดก็คือ คุณต้องสวมการเป็นว่าคุณได้รับแล้ว มีแล้ว เป็นแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการสวมการเป็นเนี่ยมันก็มีการจินตนาการเหมือนที่พูดนะครับ แต่ต่อไปนะครับคุณอาจจะฝึกในการ self-talk หรือว่าพูดดีๆกับตัวเองก็ได้ การสื่อสารภายในตัวเองเนี่ยก็สำคัญนะครับ นอกเหนือจากจินตนาการ เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังเพิ่มเรื่องของ self-talk นะครับ เช่นฉันมี ฉันเป็น และอันสุดท้ายครับก็คือสวมการเป็นโดยการกระทำในโลกความเป็นจริงครับ ทั้งหมดนี้ก็คือจินตนาการบวก self-talk บวกการลงมือทำในโลกความเป็นจริงว่าคุณได้รับแล้ว คุณมีแล้วครับ ข้อ เจ็ด สิ่งใดก็ตามที่คุณอยากได้ แท้จริงแล้วก็คือสิ่งที่มีความรู้สึกที่อยากได้ ไม่ใช่ว่าอยากได้สิ่งของนะครับ ยกตัวอย่าง คุณอยากจะใส่เสื้อแบรนด์เนมเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันจะทำให้คุณมั่นใจดูดี อันนี้เป็นต้น หรือบางคนทำไมต้องซื้อกระเป๋าที่แพงมากๆ เพราะว่าใส่แล้วเนี่ยหรือว่าถือแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมั่นใจและดูดีก็ได้ บางครั้งเนี่ยคุณทำงานเหนื่อยๆเนี่ยคุณก็อยากจะกินส้มตำเผ็ดๆแซ่บๆยำวุ้นเส้นแซ่บๆจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นความรู้สึก มันย่อมดึงดูดให้เราเนี่ยไปเอามันเสมอ เราจึงจำเป็นต้องจินตนาการ self-talk หรือว่าลงมือทำบางอย่าง เพื่อให้เรามีอารมณ์ความรู้สึก นี่เป็นที่มาที่ไปครับว่าทำไมเราต้องทำกระบวนการเหล่านี้อยู่สม่ำเสมอ เพื่อสร้างอารมณ์ความรู้สึก จนเราเนี่ยอยากไปหาสิ่งนั้น ไปทำสิ่งนั้น และดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตครับ ข้อ แปด ความคิดคือพลังงาน ตัวคุณเป็นเสมือนกับตัวส่งสัญญาณจากคลื่นความคิดของคุณออกไป และทุกสิ่งทุกอย่างผู้คนสถานการณ์จะถูกส่งกลับมาหาคุณเอง ทุกอย่างที่คุณคิดอยู่ในเวลานี้ หรือว่าในอดีตก็ตาม มันจะสร้างชีวิตในอนาคตของคุณอยู่เสมอ สิ่งที่คุณคิดถึงมันมากที่สุด หมกมุ่น จดจ่อมากที่สุด ใช้เวลามากที่สุด จะเริ่มปรากฏขึ้นในชีวิตคุณ ผ่านสถานการณ์และผู้คนต่างๆ ข้อ เก้า เวลาที่คุณฝึกในเรื่องของการจินตนาการ ฝึกความรู้สึกที่ได้รับแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือปล่อยวางและผ่อนคลายครับ อนุญาตให้มันเกิดขึ้น ไม่เครียดกับความฝันที่คุณคิดถึงนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยพอฝึกจินตนาการก็มีความเครียดว่าเมื่อไหร่จะได้รับนะครับ พยายามจับตัวเองให้ทัน สิ่งสำคัญคือปล่อยวางและผ่อนคลาย ทุกอย่างจะเกิดขึ้น และสิ่งสำคัญนะครับ จงเก็บความฝันของคุณเอาไว้เป็นความลับ อย่าเล่าความฝันให้กับคนอื่นฟัง ถ้าพลังจิตคุณไม่แข็งพอ ถ้าสำเร็จค่อยบอกคนอื่นก็ได้ นี่แหละครับ เคล็ดลับวิชาของผู้ที่เสกสร้างเนรมิตชีวิตด้วยตัวเอง หลักคิดช่วยให้คุณเป็นผู้เนรมิตได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือจักรวาลส่งหลักฐานมาให้ฉันแล้ว จงยินดีกับคนที่เขาทำได้ในสิ่งที่เราฝัน ให้คิดว่าจักรวาลส่งหลักฐานมาให้กับฉันแล้ว สักวันฉันก็จะทำได้แบบพวกเขาเหมือนกัน ทุกความฝันมีเวลาของมันเอง เมื่อคุณเริ่มที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์ของความคิดความฝัน จงอนุญาตและปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามจังหวะของเวลา คุณแค่มีความสุขระหว่างที่คุณกำลังเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ ข้อ สิบ จงมองสิ่งที่คุณต้องการให้เห็นภาพว่ามันเป็นของคุณแล้ว จงทำให้มันเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ เห็น รู้สึก ทำให้เหมือนจริงที่สุดครับ คนส่วนใหญ่ไม่อนุญาตและไม่ยอมปล่อยให้ตัวเอง นึกถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ จนไม่สามารถสร้างอารมณ์ความรู้สึกได้ ถ้าคุณสามารถสร้างอารมณ์ความรู้สึกได้ ความรู้สึกของคุณจะเติบโตมากขึ้น สุดท้ายจิตใต้สำนึกของคุณจะจดจำความรู้สึกแบบนี้ และทำให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ ข้อ สิบเอ็ด เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณฝึกที่จะก้าวเข้าไปในมโนภาพหรือว่าจินตนาการของคุณ จงทำให้แน่ใจว่าคุณกำลังเป็นคนที่ทำสิ่งนั้นอยู่ แบบได้รับแล้ว มีแล้ว เป็นแล้ว คือได้ยินเสียง ได้ลิ้มรส ได้เคลื่อนไหว ได้พูดอะไรบางอย่าง ได้รู้สึกทั้งหมดนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยได้ซึมซับอารมณ์ความรู้สึกนี้ จิตใต้สำนึกจะตอบสนองคุณให้สร้างพฤติกรรมขึ้นมา และเวลาที่คุณทำสิ่งนี้อย่าเครียด จงวางใจไม่ต้องไปสงสัยครับ ให้เชื่อมั่นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆแน่นอนครับ ข้อ สิบสอง ถ้าเกิดว่าคุณจินตนาการแล้วไม่สามารถที่จะเห็นภาพได้ มันก็จะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกจริงไหมครับ คุณก็สามารถหาภาพได้จากอินเทอร์เน็ต TikTok YouTube ตอนนี้ก็มีเยอะแยะเลยครับ ไปหาภาพมาหรือว่าจะเป็นวิดีโอก็ได้ที่คุณชอบ และคุณอาจจะทำ Vision Board ก็ได้ครับ บางที่ก็เรียกว่า Dream Board เหมือนกันนะครับ เอามาติดไว้นะครับที่ข้างฝาผนังห้อง หรือคุณเนี่ยจะเซฟเป็นวิดีโอใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยได้จดจำภาพนั้น เช่น สถานที่ท่องเที่ยวที่คุณอยากจะไป จำนวนเงิน หรือว่าภาพฝันของคุณครับ เขาจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะจินตนาการมาได้ง่ายมากขึ้นครับ ข้อ สิบสาม ถ้าเราสามารถสวมความรู้สึกได้ เราจึงจะเป็นคนใหม่ ดังนั้นความรู้สึกเป็นคนใหม่จะต้องมาก่อนทุกอย่าง และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการก็จะเกิดขึ้นตามมาครับ สิ่งสำคัญคือต้องสร้างอารมณ์ความรู้สึกควบคู่กับความคิดของคุณ ไม่ได้บอกว่าความคิดไม่สำคัญนะครับ แต่มันจะเป็นจริงๆที่ต้องมีทั้งสองอย่างควบคู่กัน เพราะว่าถ้าเราเนี่ยมีเพียงแค่ความคิดว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นคนคนนั้น อยากจะรวย อยากจะมีความรักที่ดี แต่เราไม่มีความรู้สึกจริงๆว่ามันเป็นของเราแล้ว เราก็คงไม่สามารถดึงดูดมันได้ครับ ข้อ สิบสี่ โลกภายนอกของคุณมาจากทุกอย่างที่คุณคิดและรู้สึกจากโลกภายใน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนอะไรก็ตาม เปลี่ยนแค่โลกภายในก็พอ และทุกอย่างข้างนอกก็จะเริ่มเปลี่ยน อันดับแรกที่ง่ายที่สุดครับ เปลี่ยนความรู้สึกตัวเอง และค่อยเริ่มเปลี่ยนความคิดนะครับ ข้อ สิบห้า บ่อยครั้งที่คุณฝึกสิ่งนี้นะครับ การใช้กฎแรงดึงดูด แต่ว่าจิตใจมันไม่เชื่อ เป็นเพราะว่าประสบการณ์เราเนี่ยตั้งแต่เกิดมา มันก็มีสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คิดลบก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องฝึกฝนใหม่ โดยการฝึกใช้อารมณ์ความรู้สึกใหม่ๆ เข้าไปหล่อหลอมร่างกายใหม่ ให้มีพฤติกรรมตามที่คุณต้องการ ก็คือความสำเร็จครับ ข้อ สิบหก เป็นเพราะว่าเราจดจำอดีตผ่านอารมณ์ความรู้สึก เห็นภาพ แล้วก็มีส่วนร่วมกับประสบการณ์นั้นกับพ่อแม่ เพื่อนๆ หรือใครก็ตามที่ผ่านมาในชีวิตของเรา มันจึงทำให้เราเนี่ยกลายเป็นเราในวันนี้ จิตใต้สำนึกของเรานะครับ มันจำทุกอย่างมาหมดแล้วอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือจำของเก่ายังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นทำไมเราจึงต้องสวมการเป็น ทุกคนเนี่ยจะเก็ตมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการสวมการเป็นสวมบทคนใหม่ คุณก็จะก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่ง ร่างกายจะเริ่มจดจำของใหม่ครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องป้อนอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปด้วย เพื่อให้สิ่งนี้มันทรงพลังครับ ข้อ สิบเจ็ด อยากได้อะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือว่าชีวิตในฝันของคุณ ให้ฝึกซักซ้อมภาพในหัวครับ เป็นสถานการณ์ที่คุณต้องการจริงๆ เช่น ถ้าคุณสำเร็จแล้วเนี่ย คุณจะไปเที่ยวที่จังหวัดไหนประเทศไหน ก็ลองซ้อมเอาตัวเองเนี่ยไปจังหวัดนั้นประเทศนั้นนะครับ คือรู้สึกได้รับแล้วมีแล้วเป็นแล้ว การซักสถานการณ์ในหัวหรือว่าการซักซ้อมในหัวนะครับ คนสำเร็จหรือแม้แต่นักกีฬานักธุรกิจก็ทำกันทั่วโลกนะครับ และนี่เป็นกฎสำคัญในการสร้างชีวิตที่เนรมิตได้ดั่งใจครับ ข้อ สิบแปด จงเปลี่ยนสิ่งที่คุณเสพ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียล หรือว่าอะไรก็ตามครับที่คุณไปมีส่วนร่วม เพราะว่าสื่อเหล่านี้หรือว่าสถานการณ์บางอย่าง มันอาจก่อให้เกิดพลังงานลบ ความเชื่อความคิดลบก็ได้ จงเสพสื่อหรือว่าสถานการณ์ที่เป็นบวกเท่านั้น คุณเสพสื่อแบบไหน มีส่วนร่วมกับสิ่งแบบไหน คุณจะกลายเป็นคนแบบนั้น สติปัญญาการตัดสินใจคุณจะอยู่แค่นั้น ถ้าคุณเสพสื่อลบ พลังของคุณก็จะหายไป ถ้าคุณเสพสื่อบวก คุณก็จะมีพลังในด้านบวกมากขึ้น ข้อ สิบเก้า สามขั้นตอนง่ายๆให้คุณเสกทุกสิ่งมหัศจรรย์ ข้อหนึ่ง ขอก็คือบอกกับจักรวาลว่าคุณต้องการอะไร เสมือนกับคุณไปที่ร้านอาหารครับ แล้วคุณก็บอกว่าฉันอยากกินข้าวผัด เขาก็จะเอาข้าวผัดมาให้นะครับ และข้อที่สองครับก็คือให้จักรวาลตอบตกลงก็คือการให้ทันที จักรวาลยุติธรรมมากครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร บอกเลยว่าต้องการอะไร จักรวาลจะจัดให้แบบไม่มีข้อสงสัย ตัวคุณนั่นแหละอย่ามัวแต่สงสัย เพราะว่าจักรวาลจัดให้ทันทีครับ ข้อสาม เมื่อคุณรู้แล้วว่าจักรวาลจะทำทุกอย่างให้คุณทันทีเร็วๆ คุณต้องอนุญาตหรือว่ารับให้เป็นด้วยนะครับ คุณไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณจะได้รับเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ลดความกลัว ลดความสงสัย ลดความไม่เชื่อใจ การอนุญาตคือคุณเชื่อมั่นมากที่สุดครับ เพราะว่าอารมณ์ที่คุณเชื่อมั่นบวกกับสวมความรู้สึกนั้น จะช่วยให้คุณเข้าใกล้สิ่งที่คุณต้องการดึงดูดได้มากขึ้น อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวบ่งบอกสำคัญ ว่าคุณมาถูกทางหรือเปล่า ถ้าคุณคิดถึงความฝันแต่ว่าคุณไม่รู้สึกอะไรเลย ก็ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะนั่นเรียกว่าแค่ความคิดครับ ข้อ ยี่สิบ ไม่ว่าคุณจะอยากดึงดูดสิ่งใดก็ตาม เงิน ความรัก สุขภาพ ให้ปรับคลื่นไวเบรชั่นของคุณ ให้เท่ากับสิ่งที่คุณต้องการจะดึงดูดนะครับ วิธีย่นระยะความรู้สึกที่ดีที่สุดก็คือ คุณต้องบอกว่าคุณต้องการอะไร คุณก็ไปสั่งสมอง โดยการเปลี่ยนวิธีการคิดจากความคิดเดิมที่อยู่ห่างจากเป้าหมาย จูนให้มันเข้าใกล้กับเป้าหมายนั้นมากขึ้น อย่าลืมนะครับ ทุกอย่างจะต้องมีอารมณ์ความรู้สึกด้วยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เป็นพลังงาน คุณก็คือพลังงาน ความคิดก็คือพลังงาน และพลังงานไม่อาจจะถูกสร้างหรือว่าทำลายได้ แค่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้น จักรวาลทั้งหมดนี้ มหาสมุทร โลก บ้าน รถ หรือทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างคือพลังงาน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณคิด มันก็คือพลังงาน และพลังงานนี้จะไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันกลับเข้ามาครับ ทุกครั้งที่คุณคิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วในรูปแบบของพลังงาน สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ก็คือ พลังงานเหล่านี้นะครับ จะทำตามคำสั่งจากปัญญาที่สูงกว่าก็คือจักรวาล ซึ่งควบคุมระบบการทำงานของร่างกายเราทั้งหมด และสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้อีกก็คือ ตัวคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญญาที่สูงกว่านี้ คุณมีคุณสมบัติทุกอย่างของปัญญาที่สูงกว่านี้ คุณมีความสามารถสั่งการสนามพลังงานนี้ ดังนั้น คุณจึงสามารถสร้างอะไรก็ได้ ที่คุณต้องการ รวมถึงสิ่งที่คุณฝันจินตนาการได้ จากสนามพลังงานจากจักรวาลนี้ คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณได้ เพียงแค่คุณมีอารมณ์ความรู้สึก และมีคลื่นแรงสั่นสะเทือนครับที่มากพอ เท่ากับสิ่งที่คุณต้องการ คนเราเนี่ยสามารถคิดจินตนาการอะไรก็ได้ แล้วร่างกายเนี่ยจะเริ่มค่อยๆปรับตามนะครับ แม้ว่าเราจะหลอกสมอง แต่สมองแยกไม่ออกครับระหว่างสิ่งที่เราคิดจินตนาการ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่า self-talk จินตนาการนะครับบวกอารมณ์ความรู้สึกนะครับ รวมถึงการลงมือทำที่ดีด้วย ก็จะช่วยคุณเข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้นครับ และนี่ก็เป็นสรุปสั้น ยี่สิบ ข้อ หนังสือเสกชีวิตได้ดั่งคิด ขอบคุณพี่เจ้าหญิงอีกครั้งนะครับที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้โอป้ารีวิวให้กับทุกคนได้ฟัง ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อน ก็คือ สิบ เอ็กซ์ Go สิบ เอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบ เอ็กซ์ Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบ เอ็กซ์ Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบ เอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบเอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ